นิยายวายบายหมูเฉยเป็นการอ่านด้วยระบบ เอ ไอ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ แปด ปีที่แล้ว ครอบครัวบุญรัตนเดชาได้ไปส่งลูกชายคนโตที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เพื่อการเข้าสอบรอบสุดท้ายและออกเดินทางต่อไปยังบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อพาลูกชายคนเล็กไปร่วมร้องเพลงในกิจกรรมที่จัดขึ้นให้กับเด็กๆ พวกเขาตั้งใจว่าจะนำโฉนดที่ดินและใบสัญญาที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ก่อสร้างสถานเลี้ยงเด็กขึ้นมาใหม่แทนสถานที่เดิม ที่ดูเหมือนว่าในอนาคตจะถูกนักลงทุนไล่กวาดซื้อจนหมด การหาสถานที่แห่งใหม่มารองรับน่าจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับเด็กๆ โครม เสียงอุบัติเหตุรถยนต์ดังอึกกระทึกครึกโครม อะ เจ็บแม่ แม่ มีลูกชายคนเล็กของบ้านเรียกหาแม่ด้วยเสียงที่แทบจะเปล่งออกมาไม่ได้ แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาจากผู้เป็นแม่เขาพยายามส่งเสียงเรียกพ่ออีกครั้ง แต่ก็ไร้เสียงของบิดาผู้บังเกิดเกล้า เขาจึงพยายามดันตัวเองลุกขึ้นเพื่อมองหาพ่อซึ่งเป็นคนขับและแม่คนที่นั่งอยู่เบาะหน้าของรถ แต่ทว่ามือข้างซ้ายและร่างกายที่เจ็บปวดทำให้เขาขยับไม่ได้ เลือดจากศีรษะไหลเข้าสู่ดวงตาพาให้พร่าเลือน เขานอนนิ่งอยู่สักพักใหญ่ก็ได้เสียงสัญญาณรถกู้ชีพพอให้ใจชื้น เสียงก็พลันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงเครื่องดนตรี ความเจ็บปวดที่มีก็พลันหายไป เมื่อกี้เขาคิดว่าเขาฝันแน่ๆและเป็นฝันร้ายเขาจึงรีบลืมตาตื่นหวังว่าความฝันนั้นจะไม่ใช่ความจริง มีนมองสำรวจรอบๆตัวเองพบว่าเขาไม่ได้นอนอยู่บนที่นอนอย่างที่คาดหวัง แต่ยืนอยู่กลางเวทีในมือถือกีตาร์ไฟฟ้าคนที่ยืนข้างกายคือต้าเพื่อนซีของพี่ชายกับเขาที่เติบโตมาด้วยกัน ทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่แล้วพี่ชายเขาไปไหน เขาชะงักไปจนทำให้เพื่อนร่วมวงเล่นสะดุด แต่ทุกคนก็ยังมีสติเล่นต่อกันไปได้ มีนนิ่งฟังเสียงทำนองเพลงที่มินฝึกซ้อมอยู่ทุกวัน พอจำได้ก็กำกีตาร์และเล่นต่อจนจบเพลง เมื่อเดินลงจากเวทีต้าเด็กสาวในวัย สิบเจ็ด ปีก็เดินตรงมานั่งลงข้างตัวแล้วดึงเขาเข้าไปกอด ไม่เป็นไรนะมีนถ้าไม่ได้ที่นี่เราก็ไปเรียนที่เดียวกับมีนก็ได้ ใช่ ไม่ได้ที่นี่ไปเรียนที่เดียวกับมีนก็ได้ แต่นี่มันเป็นมหาวิทยาลัยในฝันของพี่ชายของเขา การสอบครั้งนี้เป็นการสอบรอบสุดท้ายที่จะตัดสินว่ามีนจะได้เข้าเรียนที่นี่ไหม ผมทำมันพังแล้วใช่ไหม ความรู้สึกผิดเริ่มเอ่อล้นผสมกับความสับสนปนเปกันไปหมด เสียงแผดร้องของโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เขาผละออกจากต้าดึงมือถือออกจากกระเป๋ากางเกงนี่มันไม่ใช่มือถือของเขาตอกย้ำให้เขาสับสนขึ้นอีกไม่น้อย หน้าจอแสดงเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกไว้ เมื่อกดรับปลายสายแจ้งว่าโทรมาจากโรงพยาบาลเขาจึงตระหนักได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่ความฝัน เขารีบปลดกระดุมเสื้อออกเพื่อมองดูปานรูปปลาคู่ของตนที่อยู่หน้าอกข้างซ้าย เพื่อยืนยันและไขข้อข้องใจของตัวเอง แต่ก็พบว่าปานอยู่ที่หน้าอกข้างขวา เป็นแน่แท้แล้วว่านี่ไม่ใช่ร่างกายของตนภายในใจเจ็บปวดจนร่างกายสั่นเทาหันไปหาเพื่อนที่เขาคิดว่าเป็นคนเดียวที่เขาเหลือตอนนี้ ต้าช่วยอะไรมีนหน่อยเสียงสั่นเครือพยายามเอ่ยขอความช่วยเหลือท่าทางของมินทำให้ต้าตกใจ เกิดอะไรขึ้นมินมีนเป็นอะไร เมื่อเห็นมินยังคงนิ่งไปแววตาคลอด้วยน้ำใสพยายามกลั้นสะอื้นไว้จนตัวโยน เธอถามย้ำอีกครั้งเมื่อเขาไม่ตอบไม่ใช่เขาไม่อยากตอบแต่เพราะกำลังพยายามฝืนตัวเองให้พูดออกมาโดยที่เสียงไม่สั่นเครือ ไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนหน่อยคือมีนมีนถูกรถชนพ่อกับแม่ตะตายแล้ว ต้าพูดไม่ออกทำได้แค่ดึงเขาเข้าไปกอดลูบหลังเบาๆไม่มีคำเอ่ยใดๆต้าพ่อกับแม่ตายแล้วเสียงร้องไห้สะอื้นใจแทบขาดกอดเพื่อนที่ตัวเล็กกว่าไว้แน่น ครั้นตั้งสติได้ก็ออกแรงลุกขึ้นเพื่อไปให้ถึงโรงพยาบาลต่อจากนี้มินที่ชายฝาแฝดคือคนที่เหลือคนสุดท้ายของครอบครัวเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดไม่สามารถจัดการเรื่องนี้คนเดียวได้ญาติที่มีอยู่ก็อยู่ต่างจังหวัดทำให้หน้าที่ทั้งหมดตกอยู่ที่ทนาย หมอแจ้งว่ามีนหยุดหายใจไปขณะส่งตัวก่อนมาถึงโรงพยาบาลตอนนี้ยังต้องเฝ้าระวังคาดว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้ย้ายไปอยู่ห้องผู้ป่วย ความกังวลเรื่องที่เขาต้องมาอยู่ร่างพี่ชายแล้ววิญญาณพี่ชายหายไปไหนทำให้เขาต้องออกไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อหวังว่าเขาจะฟื้นและกลับร่างตัวเองได้เร็วๆเขาฝากร่างของตัวเองไว้กับต้าโดยไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังแล้วเดินไปทางบริเวณศาลหน้าโรงพยาบาลเสร็จจากการไหว้ขอพรก็ไปซื้อข้าวกล่องกับน้ำมาให้ต้าและเผลอหลับไปที่หน้าห้องผู้ป่วย ไอ ซี ยู มีนดูแลกันดีๆนะลูกพ่อกับแม่ต้องไปแล้วเสียงของพ่อกับแม่ทำให้มีนรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมองเดี๋ยวก่อนครับอยู่กับผมก่อนแล้วพี่มีนละทำไมผมมาอยู่ร่างพี่มีน เธอสองคนนะมีสายเลือดเดียวกันมีปานที่เหมือนกันมันเลยกลายเป็นพันธสัญญาถ้าอีกคนหัวใจหยุดเต้นหรือหมดสติแล้ววิญญาณออกจากร่างวิญญาณจะทับซ้อนกันเราเรียกคนที่ถูกทับซ้อนว่าผู้พิทักษ์วิญญาณต่างจากการถูกสิงร่างตรงที่ว่าวิญญาณที่เข้าสู่ร่างผู้พิทักษ์จะปลอดภัยและไม่ถูกสิ่งใดสิ่งใดมาดึงออกได้ เสียงชายอีกคนแต่งตัวชุดขาวยาวคล้ายบาทหลวงเป็นผู้ตอบคำถาม แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะกลับร่างตัวเองได้มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ถ้าทำตามเงื่อนไขพวกเธอทั้งสองจะปลอดภัย ยังไงครับกรุณาผมเถอะเงื่อนไขมีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งก่อนจะหยุดหายใจปานของพวกเธอทั้งสองจะขึ้นรอยแดงและร้อนเพื่อเป็นสัญญาณเตือนข้อสองถ้าวิญญาณทับซ้อนกันคนที่รู้ตัวจะเป็นวิญญาณที่เข้ามาใหม่ไม่ใช่เจ้าของร่างข้อที่สามวิญญาณจะทับซ้อนกันได้ต่อเมื่ออีกร่างไร้สติและวิญญาณจะกลับเข้าร่างเองได้เมื่อฟื้นตื่นเท่านั้น แล้วถ้าไม่ฟื้นล่ะมีนขัดขึ้นด้วยท่าทางร้อนรนฟังให้จบก่อนข้อที่สี่ข้อนี้ต้องจำเอาไว้ดีๆนะถ้าวิญญาณทับซ้อนนานเกินไปเจ้าของร่างจะอ่อนแอลงและอาจตายได้ ละแล้วเราพอจะมีวิธีแก้ไหมครับนี่ผมอยู่ร่างที่มินมาน่าน่าจะสามชั่วโมงแล้ว มีนขัดขึ้นอีกครั้งใจเย็นสิพ่อหนุ่มก็จะบอกอยู่นี่ไงให้กลับไปยังที่ที่คุ้นเคยและปลอดภัยวิญญาณที่ทับซ้อนจะออกมาจากร่างได้เองและจะกลับเข้าสู่ร่างตัวเองอัตโนมัติเมื่อฟื้นขอเตือนไว้อีกข้อนะถ้าวิญญาณออกจากร่างผู้พิทักษ์แล้วห้ามออกจากพื้นที่เพราะวิญญาณอาจถูกสัมภเวสีกลืนกินไม่ก็ถูกจับไปยมโลกเพราะมีหลายครั้งที่ยมทูตบางตนก็จับไปผิดตัวกว่าจะได้กลับมาอีกทีร่างกายกับวิญญาณก็ไม่สามารถเข้ากันได้แล้ว พูดจบชายแปลกหน้าดังกล่าวก็หันไปหาพ่อกับแม่ของเขาแล้วเอ่ยอีกครั้ง ไปได้เวลาแล้วพ่อครับแม่ครับอยู่กับผมก่อนละแล้วที่ที่ปลอดภัยคือที่ไหนกลับมาก่อนครับอย่าเพิ่งไป มินมินเป็นอะไรเขาลืมตาสะดุ้งตื่นเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงสั่นที่ต้ากำลังเขย่าตัวเรียกให้ตื่นเขารีบเปิดหน้าอกดูรอยปานปานรูปปลาคู่ยังคงอยู่ที่ข้างขวาเขายังไม่ได้กลับร่างแสดงว่าพี่ชายเขายังไม่ได้สติ ต้ามีนรถชนมากี่ชั่วโมงแล้วน่าจะสามชั่วโมงกว่าแล้วนานเกินไปแล้วนานเกินไปที่ที่ปลอดภัยที่ที่ปลอดภัยเขานั่งพึมพำนิ้วมือที่ประสานจิกกันจนคนข้างตัวนึกเป็นห่วงมีนนึกทบทวนความฝันเมื่อครู่เขาต้องหาที่ที่ปลอดภัยก่อนที่จะสายเกินไป มินมินไปพักก่อนไหมเสียงต้าเอ่ยทักตอนเห็นเพื่อนเริ่มพึมพำกับตัวเองเออไม่มีอะไรแค่กังวลเดี๋ยวมีนมานะฝากร่างมีนด้วย พูดจบก็วิ่งออกไปโดยไม่สนใจว่าคนฟังจะนั่งงงเป็นไก่ตาแตก ที่บ้านบุญรัตนเดชาทันทีที่มีนพาร่างของมินเข้ามาในห้องวิญญาณของเขาก็เหมือนถูกผลักออกร่างของมินทรุดฮวบลงกับพื้น เกิดอะไรขึ้นกับกูวะทำไมมาอยู่ที่บ้านมินบ่นออกมาพยายามลุกขึ้นแต่รู้สึกไม่มีแรงเหนื่อยเหมือนคนวิ่งรอบสนามมาเป็นสิบสิบรอบ มีนคิดถูกแล้วที่ที่ปลอดภัยคือที่บ้านบ้านหลังโตที่ตอนนี้เหลือแค่เขากับพี่สองคนมินที่ท่าทางอ่อนแรงมองรอบตัวด้วยความงุนงงเขาจำได้ดีว่าเขากำลังสอบรอบสุดท้ายขององค์การสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัย เขาล้วงมือถือออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วกดโทรออกหาต้าต้ามึนงงกับคำพูดของมินที่ว่าเขากลับมาทำอะไรที่บ้านกลับมาตอนไหนแน่นอนว่าต้าก็ไม่เข้าใจที่มินพูดรู้แค่ว่าฝากมีนไว้ หลังจากวางสายมินอยากรีบออกไปทันทีแต่เขาไม่มีแรงพอจะขับรถได้จึงได้แต่นั่งพักอยู่แบบนั้นครู่หนึ่งค่อยๆพาตัวเองลงไปในครัวเพื่อหาช็อกโกแลตที่มีนชอบซื้อติดไว้กินเวลาคิดงานไม่ออกพอมีแรงเขาจึงเรียกแท็กซี่แล้วตรงไปที่โรงพยาบาลทันที มีนก้าวเท้าจะตามมินออกไปแต่ก็เห็นวิญญาณที่เป็นลักษณะเงาดำล่องลอยอยู่แถวบริเวณหน้าบ้านก็นึกถึงคำพูดของชายแปลกหน้าที่บอกไม่ให้ออกนอกบริเวณ เวลาล่วงเลยนานหลายชั่วโมงมีนก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกครั้งเมื่อขยับร่างกายลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นสายน้ำเกลือห้อยตรงเตงและรายล้อมไปด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ มินที่มินเขาเรียกหาพี่ชายด้วยน้ำเสียงแหบพร่าจนพานให้เจ็บคอพี่ชายที่นอนหลับอยู่โซฟาข้างเตียงสะดุ้งตื่น ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีที่ให้มีนมีชีวิตอยู่ต่อมินเล่าถึงอาการของน้องชายสรุปทุกอย่างสามารถหายเป็นปกติได้เหลือเพียงข้อมือข้างซ้ายที่จำเป็นต้องทำกายภาพบำบัดและต่อไปนี้ครอบครัวของพวกเขาเหลือกันแค่เพียงเขาสองคนที่น้อง หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตสองพี่น้องก็ได้มรดกก้อนโตทั้งบ้านที่อยู่ตอนปัจจุบันและบ้านพักตากอากาศที่บางแสนรวมทั้งที่ดินที่ปล่อยให้เช่าอีกฟากของเมืองเงินประกันชีวิตของพ่อกับแม่ที่ทำให้มีนกับพี่ชายสบายไปได้อีกหลายปีหลังจากหายเป็นปกติเขาทั้งสองก็เล่าเรื่องมหัศจรรย์นี้ให้กับต้าฟัง ในตอนแรกมีนไม่อยากเล่ากลัวว่าเพื่อนจะมองว่าเขาเสียสติเพราะพ่อกับแม่เสียในวันที่เกิดอุบัติเหตุแต่พี่ชายอยากให้มีคนรู้สักคนเพราะหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นจะได้มีคนคอยให้ความช่วยเหลือ และเป็นดั่งที่มินคาดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมามินกับมีนดูเหมือนจะวูบเป็นลมไปบ่อยๆทำให้วิญญาณทับซ้อนกันแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆบางครั้งก็ไม่ถึงนาทีแต่สถานการณ์นี้ก็เริ่มทำให้มีนกังวลมากขึ้นทุกวัน วันนี้มีนเดินทางมายังสำนักพิมพ์ในขณะที่กำลังนั่งอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สำนักพิมพ์หน้าอกด้านซ้ายเริ่มมีอาการร้อนเผาและร้อนมากกว่าปกติเปิดออกดูก็พบว่ารอยปานเริ่มเป็นสีแดงมันเป็นบ่อยจนเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เลยรีบกดโทรศัพท์หาพี่ชายในทันที ที่มินเป็นไรไหมปานผมมันร้อนเจ็บหน้าอกวะคงต้อแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ติดตามอ่านนิยายกันได้ทางแอปพลิเคชัน readAwrite ช่องหมูเฉอยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณค่ะ